สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการพัฒนาตนเองของเราในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางสู่การเป็นผู้นำที่แท้จริง ผ่านหลักการอันทรงพลังที่สกัดมาจาก สี่สิบแปด กฎแห่งอำนาจของ Robert Greene หลายครั้งที่เรามักจะพบว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนของการถูกมองข้าม ไม่ได้รับความไว้วางใจ หรือไม่สามารถก้าวไปสู่จุดที่เราใฝ่ฝันได้ เราอาจรู้สึกว่าเราทำงานหนักมากแล้ว แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ปัญหาเหล่านี้ล้วนมีรากเหง้ามาจากการขาดความเข้าใจในพลวัตของอำนาจ และการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้คน บางทีเราอาจจะประเมินตัวเองต่ำเกินไป หรือบางทีเราอาจจะแสดงออกในแบบที่ทำให้ผู้อื่นมองไม่เห็นศักยภาพที่แท้จริงของเรา สาเหตุที่แท้จริงมักมาจากความไม่มั่นใจในตัวเอง การขาดทักษะในการสื่อสาร การไม่เข้าใจบริบททางสังคม หรือแม้กระทั่งการปล่อยให้โอกาสที่ดีหลุดลอยไป โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว แต่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะวันนี้เรามีแนวทางที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพความเป็นผู้นำในตัวคุณ สี่สิบแปด กฎแห่งอำนาจไม่ได้สอนให้เราใช้อำนาจในทางที่ผิด แต่สอนให้เราเข้าใจกลไกการทำงานของมัน เพื่อที่เราจะสามารถนำพาตัวเองและผู้อื่นไปสู่ความสำเร็จได้อย่างสง่างาม ลองเริ่มจากการทำความเข้าใจกฎบางข้อที่สำคัญ เช่น กฎข้อที่ หนึ่ง อย่าให้เจ้านายเหนือกว่า Never outshine the master หมายถึงการรู้จักถ่อมตน และไม่พยายามเด่นเกินหน้าผู้ที่อยู่ในตำแหน่งสูงกว่า เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกไม่ปลอดภัยของพวกเขา หรือกฎข้อที่ สาม ซ่อนเจตนาที่แท้จริงของคุณ Conceal your intentions ไม่ได้แปลว่าเราต้องหลอกลวง แต่คือการไม่เปิดเผยแผนการทั้งหมดของเราอย่างโจ่งแจ้ง เพื่อให้เรามีพื้นที่ในการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ และทำให้คู่แข่งคาดเดาเราได้ยากขึ้น การนำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนละคน แต่คือการเพิ่มมิติให้กับวิธีการที่เราปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยเสริมสร้างความสำเร็จของคุณคือ การสังเกตการผู้อื่นอย่างละเอียด พยายามทำความเข้าใจแรงจูงใจและความต้องการของพวกเขา และเรียนรู้ที่จะอ่านสถานการณ์ต่างๆ ให้แตกฉาน การฝึกฝนการเป็นผู้ฟังที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญมากครับ จงรับฟังมากกว่าพูด และเมื่อต้องพูด จงเลือกใช้คำพูดที่สร้างสรรค์และมีพลัง การพัฒนาตนเองไม่ใช่การวิ่งมาราธอน แต่เป็นการก้าวทีละก้าวอย่างมั่นคง ทุกความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณทำในวันนี้ จะเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับความสำเร็จในวันข้างหน้า จำไว้เสมอว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการบีบบังคับ แต่มาจากการสร้างอิทธิพลเชิงบวก การสร้างแรงบันดาลใจ และการนำพาผู้อื่นให้เติบโตไปพร้อมกับคุณ คุณมีศักยภาพที่จะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในแบบของคุณเอง จงเชื่อมั่นในตัวเอง เรียนรู้ที่จะปรับตัว และนำหลักการอันชาญฉลาดเหล่านี้ มาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเอง ขอให้คุณค้นพบเส้นทางสู่การเป็นผู้นำที่แท้จริง และสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ